ครับสำบายดี ช่วงสี่โมงกว่าๆที่บ้านสวนวัชรพลสวนยิงดอยนางอยู่พี่น้อง ว่าเดี๋ยวมาซักข้างบักทั่วให้มันแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงแถวกลาง นะครับ เออก็เลย ออกมาแต่ สวยๆจักหน่อย เขาโฮมร้านแล้วแต่เมื่อวานนี่แหละที่บ้านไรนะเราก็ได้มื้อนี้ให้แม่บ้านไปนาเราอยู่ไปลองลองเกี่ยวเบิ่ง มันแก่ดีๆก็สิลุยใส่กันแป๊บเดียวก็แล้ว มันบ่หลายหน้าเที่ยวเดียวนึง เออ ผมก็สิมา ไปข้ามหมกทั่วสำรวจตรวจตาต้นไม้ผม เออที่บ้านสวนวัชรพลสวนดิงดอยพบกับพี่น้องสู้มือสู้มือช่วงนี้พี่น้อง ต้นไม้ดอกไม้ประดับ ต้นให้น้ำวันละครั้ง ให้น้ำวันละครั้ง ต้นไม้ต้นไร ที่พี่น้องเห็นนี่ลูกสาวเอามาจากเมืองพัทยา ต้นท้องนพเก้าว่าสันเบ้าว่าสัน <laughs> เป็นไม้ดอกไม้ประดับโซ่ใบส่งพุ่ม ส่งใหญ่อยู่ดอก ครับมื้อนี้ก็ลมบีบีบรรยากาศเย็นๆเนี่ย นะครับผมถือโอกาสที่ลงไปเอา ข้างบักทั่วมาสัก มาทำข้าง อยู่ทางไทยละ ไล่พุ่นละไทยสวนพุ่นละ โอ้บักฮงสุกว่าเป็นจังได๋นะลืมเบิ่ง อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน <laughs> บ่ลืม มันมีแต่บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ เออถ้ามีมันก็ไม่อยากไม่หิว เออยามเบิ่ง ต้น บักพร้าวสำรวจตรวจตาทุกๆด้านทุกๆมุมเด้ นะครับระบบน้ำก็มันก็ไหลอยู่ นะครับจะมาจัดระบบให้มันเข้าล็อก ให้มันได้รับน้ำทุกต้น ครับ ให้มันได้รับน้ำทุกต้นทุกต้น โอ้มันมีอะไรอยู่พี่น้อง <laughs> ย่างทำเขาน้ำน้ำอยู่ เรียกว่าท่านจะมา ตัดงาตัวกั้นเผาแห้งออก น้ำก็ไหลอัวอยู่พอปานนี้แหละซุ่มอยู่ตลอด ในบรรยากาศช่วงสี่โมงกว่าๆไปที่ห้าโมง เออที่บ้านสวนวัชรพลสวนดินดอยนั่งอยู่ห้อง ครับสังเกตอยู่ตลอดเด้ว่ามีศัตรูรบกวนบ่ ช่วงนี้ ไอ้พวกซุ่มจอบลอย แต่ละมือแต่ละเป็นแต่ละ สัปดาห์แต่ละเดือนมันสิ พุ่งพรวดพลาดขึ้นที่ต้นไม้ มันได้รับน้ำเด้ซุ่มเย็นดีเด้มืดยืดไปแล้วเนาะพี่น้อง ยังส่วนข้างล่างมาบ่ทันฮอด ก็บ่หลายต้นดอกพัดบ่บุบน้ำใส่กันไปได้หมดทุกต้น มันก็ไปได้หมดทุกต้น ผมสังเกตทุกต้นทุกต้นที่พี่น้องย่างอยู่นี่ว่าเราบ่สังเกต โอ้แดด แดดก็แดดฮ้อนโพด อืม จังเสีย ถือดวงแลดเจาะแต่มันน้อยอยู่ อืมมันก็ดึงออก หยอดไม้เขาพงขึ้นมาใหม่ดอกน้ำก็เขา เออ มันทำไรไปแต่มันน้อยพุ่น เออสังเกตเบื้องจัน อืมก็โอเค เออทยอยออกมาเรื่อยๆนั่นเด้พี่น้อง จัน ขึ้นออกกำลังเริ่มออกจัน สองปีกับสามเดือนกว่าๆ เดือนธันวาวันที่หนึ่งนี่ก็ สองปีกับสี่เดือนผมจะนับอยู่ตลอดดิ นะครับ จะนับอยู่ตลอด คาดว่า เดือนเดือนธันวานี่ก็จะเพิ่มปริมาณการงอกหรือว่าการออกจัน ว่ามันสิแทบทุกต้นนะพี่น้อง ว่าจะแทบทุกต้น เออ <laughs> จันของเขาก็เริ่มออกมาเรื่อยๆเด้ สรุปแล้วหาจันแล้ว จันดีออกมาเสียพี่น้องมันก็มาลุ้นกันต่อไปว่าจัน มันจะเป็นจันผูคือจันแม่ไข่อินทผลัมเด้ ข้าวแต่ว่าเขาบ่ได้ผสมเกสรคืออินทผลัมดอก ธรรมชาติอาศัยแมลงผึ้ง นิ่มแตนต่อไปซะละผสมเกสรเขา ครับ <coughs> ยางลัดเลาะลงมา เอาข้างบักทั่ว ลบวีวีพี่น้องบรรยากาศทางโซน อินดอยนาอยู่ นี่คือสวนสวนมะพร้าวน้ำหอม ที่ไม่บุกเบิกง่าเริ่มต้นมาประมาณสองปีกว่า เกือบสามปีเต็มแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ให้มีทุกอย่างที่กินได้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ต้องขยันเด้ อดทนพร้อมเด้ ท้อบ่ได้แท้ <laughs> ว่าดับพริกๆเดี๋ยวมันสุกจังสิเก็บกำลังเริ่ม เริ่มแดงจะไว้ยี่บีจังสิเก็บ ให้น้ำมันละครั้งพอ พริกปลูกแกมบางน้ำเป็นพริกอิดนี่แหละพี่น้อง ก็ไปพ่อไปพ่อมันดอก <laughs> เออ นี่คือบรรยากาศ สองมื้อนี้ เอามาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี เพื่อนๆ <laughs> เป็นไดมีแนวเขารอดบ่ เออ ถ้ามีมันจิบบุ่มบั่มขึ้นมาลดดอกเลี้ยวเห็นตัวอยู่ดอก อืม อ๋อนี่คือบรรยากาศ ช่วงเช้ามื้อนี้ ก็จะเอาห้ำให้ปลาก่อน <laughs> เอาปลากินห้ำนี่พี่น้องอืม เทลงไปปลากินพืชเขาก็จะกินห้ำ ห้ำอ่อนพี่น้อง ห้ำอ่อนให้ปลา อ้าวสบายดี เอฟ ซี เพื่อนเพื่อน <laughs> ผมก็จะได้เอา ข้างบักทั่วขึ้นไป ทำพิธีสักครั้งทั้งพุ่น เก็บรวมรวมไปแล้วเอาสบายดีสายๆมื้อนี้ครับผม